ถึงเวลาเลาะป่าหาเห็ดแล้ว เบิ่งสิได้จักดอก สิได้จักกำ คนสวยเข้าป่าจ้า คนไทยในต่างแดน อุปกรณ์พร้อม กระเป๋าแบกน้ำแบกทิชชู่ ไม้เท้าไม้ค้ำ ถัง เก็บเห็ดสิจ๊ะ พุ่นน่ะ ป่าเบ้อ ยุงหลายหลายซุเจ้า พอดีตะมุตะมิเลย นี่เห็ดก้ามปู เห็ดมันปู เห็ดเหลือง ดอกเอฟเฟกก็มีพุ่นน่ะ งามๆเลย เห็ดหน้าร้อนมันก็สิออกปะลำปะร้อย ได้ส่ำนี้ล่ะเห็ดก็ได้ มีเห็ด เห็ดส้มมา ส้มมาคันตะเรนเลย อวบๆ